อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 749 ไม่มีละเว้น ในที่สุดฉินเฟิงก็หยุดฝีเท้าของเขา รอบตัวเขากับไปหลีไม่ว่าจะหันไปมองทิศทางใดล้วนถูกรายล้อมด้วยกระแสฝูงชน ต้องรู้นะว่าพันธมิตรวูดแลนด์น่ะมีขนาดเล็ก เลยทำได้แค่ใช้เลเวล A7 คนจากกองกำลังมืดปิดล้อมฉินเฟิงเท่านั้นทว่าที่นี่คือกลุ่มพันธมิตรหัวเซี่ย ดังนั้นจำนวนคนเลยมากกว่าครั้งก่อนหลายเท่า ในห้องประมูลของคลับมังกรดำมีทั้งสิ้น 6 ชั้น แต่ละชั้นมีห้อง VIP มากกว่า100ห้องเทียบเท่ากับ 600 ตำแหน่ง และในบรรดาตำแหน่งเหล่านั้นไม่มีเลเวล B เลยแม้แต่คนเดียว มันไม่มีทางเป็นไปได้ที่เลเวล B จะสั่งสมความมั่งคั่งได้เกิน 10,000 ล้านเหรียญพลังงาน มีเฉพาะในส่วนเลเวล A หรืออย่างน้อยตระกูลเลเวล A ขึ้นไปเท่านั้น อาศัยการคำนวณจากจุดนี้คาดว่าเลเวล A ทั้งหมดที่อยู่ในเมืองหลวงมังกร น่าจะมีอย่างน้อยก็หลายร้อยคน กลุ่มที่ปิดล้อมฉินเฟิงอยู่ตอนนี้มีเลเวล A ราวๆ 30-40 คน และยังมีผู้ใช้พลังเลเวล B อีกหลายร้อยเข้ามาร่วมสนุก แต่พวกเขาอยู่ห่างออกไปหลายร้อยเมตร บางทีอาจเห็นว่าฉินเฟิงเป็นแค่เลเวล B2 เท่านั้น พวกเขาเลยต้องการมาเพื่อได้รับส่วนแบ่ง กระนั้นในบรรดาคนเหล่านี้มีหลายคนสวมหน้ากากปิดบังใบหน้าเอาไว้ ฉินเฟิงพอจะทราบเช่นกันว่าคนสวมหน้ากากมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นคนจากพันธมิตรมนุษย์ มีกลิ่นอายของหลายคนที่ฉินเฟิงรู้จักบ้าง พบเจอในสนามรบบ้าง เคยกระทบไหล่กัน อย่างไรก็ตามคนเหล่านั้นเมื่อมาหยุดอยู่ต่อหน้าฉินเฟิงในเวลานี้ย่อมไม่มีเจตนาดี ฉินเฟิงยืนหยัดอยู่บนผิวทะเลผู้ใช้วรยุทธ์โบราณปลดปล่อยกำลังภายในหย่อนเท้าลงบนผิวน้ำ ขณะที่ผู้ใช้ ability ลอยตัวอยู่ในมุมสูงก้มลงมองฉินเฟิง ตอนนี้ผมจะให้โอกาสพวกคุณสักครั้ง ใครที่ยอมถอยห่างออกไปไกลกว่า100 เมตร จะไม่ถูกฆ่า น้ำเสียงของฉินเฟิงเฉกเช่นเดียวกับหิมะที่ไม่มีวันละลายบนเทือกเขาสูงใหญ่ มันหนาวสะท้านไปถึงกระดูก ยังไม่พอบนร่างเขายังค่อยๆปลดปล่อยกลิ่นอายสังหารอันท่วมท้นออกมา กลิ่นอายสังหารนี้มีได้เกิดการจากสังหารสัตว์ร้าย แต่มันคือกลิ่นอายสังหารที่เกิดจากการก้าวผ่านศพมนุษย์กองเท่าภูเขา ในพันธมิตรวูดแลนด์ฉินเฟิงสังหารศัตรูไปมากมาย แทบเปลี่ยนทั้งเมืองให้กลายเป็นโรงเชือด กลิ่นอายสังหารเลยสะสมติดอยู่บนร่างกายเขา ยังไม่สลายไปและช่วงเวลานี้เมื่อมันระเบิดออกมาก็สร้างความตื่นตะลึงแก่หลายคน อึก ผู้ใช้พลังบางคนกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ในขณะที่ความคิดบางอย่างสะท้อนเข้ามาในแววตาพวกเขา คนเหล่านี้อันที่จริงแล้วมีบางคนรู้จักฉินเฟิง เป็นฉินเฟิงประธานกลุ่มเฟิงหลี เขาคือลูกรักของพระเจ้า ตอนนี้มีความแข็งแกร่งอยู่ในเลเวล B เท่ากับว่าสามารถเอาชนะเลเวล A ได้ ไม่ได้การล่ะ ฉันจะไม่ยอมจากไปจะต้องรอดูชมฉากน่าสนุกนี้ให้จงได้ ก่อนหน้านี้ฉันได้ยินข่าวลือมาว่าฉินเฟิงสังหารผู้ใช้พลังเลเวล A จากพันธมิตรวูดแลนด์ไปถึง 7 คน แต่ที่นี่มีผู้คนมากมาย เขาจะสามารถกำจัดทุกคนได้เชียวหรือ แทบจะรอชมไม่ไหวแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลังฉินเฟิงลั่นวาจาว่าจักสังหารอย่างโหดเหี้ยม ท่ามกลางฝูงชนเลเวล A มี 5 คนยอมชักฝีเท้าถอยออกไป ในขณะที่คนอื่นๆยังรั้งอยู่ในที่เดิม พร้อมโจมตีได้ทุกเวลาเพื่อปลิดชีวิตฉินเฟิง ฉินเฟิงมองไปยังคนเหล่านั้น มุมปากยกยิ้มกระหายเลือด ดีดีมาก งั้นคนที่เหลือ ฉินเฟิงเริ่มเอ่ยปากยกสองมือและกล่าวต่อ ทั้งหมดจงตายให้ฉัน เพียงพริบตาปรากฏดอกไม้สีหมึกดูน่าหวาดกลัวขึ้นในมือของฉินเฟิง เทคนิคดอกไม้แห่งการทำลายล้าง ฝูงชนเพ่งมองรูปลักษณ์ของดอกไม้นี้อย่างตั้งใจ สัมผัสได้ถึงพลังงานอันน่าสะพรึงจากภายใน อย่างไรก็ตาม มันยังไม่ถึงขั้นทำให้เลเวล A ที่ร่วมมือกันนับ 30 คนในที่นี้รู้สึกหวาดกลัว ช่างโอ้อวดนัก ฉันก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าแกจะฆ่าฉันได้ยังไง ลงมือได้ ผู้ใช้พลังเริ่มทยอยกันปลดปล่อยความแข็งแกร่งของตนออกมา กำลังภายในและพลังสมาธิเริ่มปะทุโหม รังสีแสงจากกระบวนท่าวรยุทธ์และเทคนิค Ability ระเบิดขึ้นสู่ฟากฟ้า อย่างไรก็ตามในเวลานั้นเอง บังเกิดประกายแสงสีเงิน สว่างไสวโผล่ขึ้นเหนือหัวของทุกคน เป็น Ability มิติ ในพริบตาคนทั้งหลายถูกกักขังเอาไว้ในพื้นที่มิติอย่างฉับพลัน ยังไม่พอพื้นที่ของมันยังเป็นสี่เหลี่ยม สีเงินขนาดยักษ์ ครอบคลุมรัศมี100 เมตร ไปหลีเปิดใช้งาน Ability เทคนิคเขตแดนมิติผนึกลูกบาศก์ วูสวูสวูสแสงสีเงินกวาดเข้าครอบคลุมฝูงชนในรัศมี100 เมตร จับแยกพวกเขากระจายออกเป็นชั้นๆ ส่งผลให้การโจมตีของพวกเขากระทบเข้ากับกำแพงมิติ ไม่สามารถเข้าถึงตัวเป้าหมายได้ ทว่าดอกไม้แห่งการทำลายล้างของฉินเฟิง กลับยังคงผลิตอก เริ่มกระจายในพื้นที่จำกัด พวกเขายากนักที่จะหลบเลี่ยง กลีบดอกไม้ร่วงโรยไปทุกหนแห่งในพื้นที่ลูกบาศก์ คนที่อยู่ห่างออกไปเกินกว่า100 เมตร เมื่อเห็นฉากนี้ทั้งหมดต่างผงะตกใจ อ้าปากตาค้างอย่างไม่เชื่อสายตา เจ้าสิ่งนี้มันอะไรกัน มิติปิดล้อมงั้นหรือใช่เกิดจากอุปกรณ์รูนมิติในระดับเทวะของฉินเฟิงหรือเปล่า คนพวกนั้นติดอยู่ข้างใน ยิ่งไปกว่านั้นดูจากรูปการคาดว่าคงถูกจับแยกกระจายกันออกไป ถูกต้องผนึกลูกบาศก์มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว100 เมตร ชั้นแรกแบ่งออกเป็น 9 ห้อง มีทั้งสิ้น 3 ชั้นรวมเป็น 27 ห้อง ในขณะที่ผู้ใช้พลังเลเวล A มีทั้งสิ้นราวๆ 30 คน โดยเฉลี่ยแต่ละห้องจะมีคนถูกขังไว้เพียง 1-2 คนเท่านั้น ความเชี่ยวชาญในด้านมิติของไปหลีได้มาถึงขั้นสุดยอดแล้ว เธอไม่เพียงสร้างมิติกักขังผู้คน แต่ยังสามารถสร้างห้องแยกขังเดี่ยวศัตรูไม่ให้กระจุกตัวรวมกันในมิติของเธอ ส่วนฉินเฟิงกับไปหลียืนอยู่ตรงตำแหน่งใจกลางพื้นที่มิติ โดยในห้องเดียวกันกับเขาและเธอมีสัตว์ผู้ใช้พลังเลเวล A รวมอยู่ด้วยเพียงคนเดียวเท่านั้น ข้าฉินเฟิงโตวาดเย็นชามีดกษัตริย์ครามในมือเขาปะทุพวยพุ่งเปลวเพลิงสีทมิฬ ก่อนหน้านี้ฉินเฟิงเคยรับมือผู้ใช้พลังเลเวล A ถึง 7 คนในคราวเดียวมาแล้ว มีดกษัตริย์ครามตอนนี้ก็อัปเกรดเรียบร้อย ฉะนั้นหากต้องเผชิญหน้ากับผู้ใช้พลังเลเวล A เพียงคนเดียวมันไม่นับเป็นสิ่งใด นี่ยังไม่รวมเรื่องที่ว่ามีไปหลีอยู่ข้างกายเขาอีกนะ บอกเลยว่านี่ไม่ต่างจากผู้ใหญ่รังแกเด็ก ผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล A ปลดปล่อยทักษะทั้งหมดที่เขามีออกมา แต่ก็พ่ายแพ้ไม่อาจขัดขวางการตรงเข้าสังหารของฉินเฟิง สุดท้ายต้องจบชีวิตลง ตัวตนทรงอำนาจเลเวล A การดำรงอยู่ซึ่งเปี่ยมไปด้วยความแข็งแกร่งจากภายนอก ภายในนี้กลับตกตายลงได้อย่างง่ายดาย ฉินเฟิงเก็บรวบรวมสินสงครามจากอีกฝ่าย ตัดศีรษะฝ่ายตรงข้ามและเข้าสู่มิติห้องถัดไป ผู้ใช้พลังในห้องนี้ตกอยู่ในความตื่นตระหนก เพราะเขาทราบดีถึงความแข็งแกร่งของฉินเฟิง ตอนแรกที่กล้าเพราะมีเลเวล A ข้างกายเขามากกว่า 30 คน แต่ผลลัพธ์ดันกลายเป็นถูกฉินเฟิงจับแยกมาขังเดี่ยวอย่างกระทันหัน ไม่อาจร่วมมือกับคนอื่นๆได้ อาศัยเพียงตนไม่สามารถเอาชนะฉินเฟิงได้อย่างแน่นอน ณ เวลานี้เมื่อเห็นฉินเฟิงกับไปหลี่ก้าวเข้ามา ทั้งฉินเฟิงยังใช้โซ่เหล็กเจาะศีรษะของผู้ใช้พลังในห้องก่อนหน้านี้ แล้วลากหัวตรงเข้ามาหาเขาผู้ใช้พลังในห้องมิตินี้ก็แทบล้มทั้งยืน นายพลฉินนี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดฉันแค่แวะมาดูเฉยๆเดิมทีฉันคิดว่าตัวเองอยู่ไกลมากพอแล้ว นึกไม่ถึงว่าจะโดนลูกหลงมาติดอยู่ในกับดักนี้ด้วยผู้ใช้พลังคนนั้นรีบถอดหน้ากากปิดบังตัวเองออกทันทีปรากฏว่าเป็นคนจากฝั่งพันธมิตรมนุษย์ เขาน่าจะเป็นอาวุโสของตระกูลผู้ใช้วรยุทธ์โบราณตระกูลหนึ่งแต่ฉินเฟิงจำไม่ได้ว่าอีกฝ่ายชื่ออะไร แน่นอนหลังจากวันนี้ฉินเฟิงไม่มีความจำเป็นต้องรู้ว่าเขาชื่ออะไรอยู่ดี นั่นเพราะคนคนนี้ชะตาขาดแล้ว ฉินเฟิงไม่ตอบคำใดยกมีดกษัตริย์ครามขึ้นใช้ออกด้วยทักษะหมื่นพูด ปรากฏเงาร่างนับไม่ถ้วนภายใต้การเสริมพลังจากรูนมืด ร่างเงาจากทักษะหมื่นพูดของฉินเฟิงราวกับมีชีวิตจริงๆมิใช่แค่เทคนิคลวงตาที่เกิดจากชุดคลุมซ่อนพูดของกวนจินห้าวฉินเฟิงนั่นคุณคิดจะทำอะไรจะฆ่าแกงกันหรือเชื่อไหมว่าฉันจะรายงานพันธมิตรมนุษย์เปิดโปงคุณผู้ใช้พลังคนนั้นตะโกนด้วยความโกรธ ฉินเฟิงยิ้มเย็นคุณคิดว่าตัวเองยังมีโอกาสนั้นอีกหรือ เขาเคยให้โอกาสแล้วก่อนหน้านี้ในเมื่อยังแสหาที่ตายฉินเฟิงก็ไม่คิดเมตตา ปุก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 ชัวมีดกษัตริย์ครามจ้วงแทงทิ้งรูนับไม่ถ้วนบนร่างกายศัตรูสุดท้ายสะบั้นศีรษะอีกฝ่ายหัวกลิ้งหลุนหลุนไปบนพื้น อย่างไรก็ตามในครั้งนี้ฉินเฟิงไม่เหลือหลักฐานไว้ใช้ออกด้วยเพลิงโลกันเผาร่างชายจากพันธมิตรมนุษย์โดยตรงตอนที่750ไม่เหลือสักคนเดียว ฉินเฟิงเลือกที่จะเก็บหัวของชายคนแรกเอาไว้เพราะมั่นใจว่าอีกฝ่ายเป็นคนของกองกำลังมืด นอกจากนี้ยังมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าเขาอาชญากรที่เครือข่ายนักล่าเงินรางวัลประกาศจับแต่คนที่เพิ่งตายลงเบื้องหน้าดูเหมือนจะเป็นประธานกลุ่มอะไรสักอย่างการที่ฉินเฟิงฆ่าเขาย่อมถูกวิพากษ์วิจารณ์จากผู้คนถ้างั้นทำไมไม่ทำลายหลักฐานเสียเล่าถึงเวลานั้นต่อให้มีใครทวงถามฉินเฟิงก็สามารถบ่ายเบี่ยงได้ว่าไม่เคยเห็น ยิ่งไปกว่านั้นอีกฝ่ายยังสวมใส่หน้ากากอีก บางครั้งเกิดความขัดแย้งจากฝั่งเดียวกันก็ถือเป็นเรื่องปกติคนยอมตายเพื่อเงินนกยอมตายเพื่ออาหารความโลภสามารถบงการให้พันธมิตรด้วยกันเองทำร้ายกันได้ ฉินเฟิงออกไล่สังหารไปทีละห้อง ไปหลีสามารถดัดแปลงพื้นที่มิติได้ดั่งใจนึก ดังนั้นต่อให้คนเหล่านี้ร่วมมือกันทำลายกำแพงอุปสรรคมันก็ไม่มีทางถูกทำลายโดยพวกเขา เมื่อถูกขังแล้วอย่างไรย่อมไม่อาจหนีพ้น ฉินเฟิงไล่สังหารจนห้องเชือดทั้ง 27 ห้องกลายเป็นว่างเปล่าเก็บเกี่ยวชีวิตผู้คนไปทั้งสิ้น 31 คน มีราวๆ 26 หัวอยู่ในมือเขา ผู้ใช้พลังภายนอกไม่อาจล่วงรู้ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นภายใน แต่พวกเขาไม่คิดทำอะไรพลีพลาม1 ชั่วโมงผ่านไปลูกบาศก์สีเงินสว่างไสวในที่สุดก็ค่อยๆเลือนหายไปในอากาศ อย่างไรก็ตามผู้คนที่เดิมปิดล้อมฉินเฟิงไว้ข้างใน บัดนี้ได้หายไปแล้วเช่นกัน สายลมทะเลพัดผ่านชวนให้ผู้คนภายนอกสัมผัสได้ถึงกลิ่นไม่ดี นี่มันเป็นกลิ่นของเลือด พวกเขาจ้องมองฉินเฟิงหรี่ตาเพ่งอย่างรอบคอบและพบว่าฉินเฟิงกำลังถือโซ่เหล็กอยู่ในมือ โดยบนโซ่นี้คล้องไว้ด้วยศีรษะมนุษย์อย่างกระทันหัน และทั้งหมดล้วนเป็นหัวของคนที่เพิ่งโห่ร้องว่าจะสังหารฉินเฟิง ช่วงเวลานี้ฝูงชนชักฝีเท้าถอยไปหลายก้าวแทบอดใจรอไม่ไหวที่จะวิ่งหนี แผ่นหลังของพวกเขาเย็นเยียบลมหายใจเริ่มกลายเป็นหนักอึ้ง ฉากนี้มันน่ากลัวเกินไปเลเวล A ที่คิดสังหารฉินเฟิง ผลสรุปกลับเป็นพวกเขาทั้งหมดถูกฆ่า นั่นเลเวล A มากกว่า 30 คนเชียวนะ ช่วงเวลานี้ฉินเฟิงลากโซ่เหล็กพลางก้าวเดินไปบนอากาศ นี่มิใช่ทักษะหมื่นภูตมิได้ใช้ออกด้วย ability ใดๆ เพียงเดินแบบธรรมดาคล้ายไม่มีการเตรียมป้องกันใดๆเลย ทว่าคนอื่นๆก็ไม่มีใครกล้าขยับตัวเช่นกัน ฉินเฟิงก้าวไปเยื้องย่างไปข้างหน้าทีละก้าว ทีละก้าว ผู้ใช้พลังที่รายล้อมรอบเขาค่อยๆชักฝีเท้าถอยตามจังหวะการเดินของฉินเฟิง ฉินเฟิงเดินหนึ่งก้าวพวกเขาก็ถอยไปหนึ่งก้าว พวกเขาหลีกทางให้แก่ฉินเฟิงหวั่นเกรงว่าหากเสนอหน้าอยู่ในเส้นทางที่ฉินเฟิงกำลังเดิน จะกลายเป็นอีกหัวที่ถูกปีศาจตนนี้จับล่ามโซ่เอาไว้ ฉินเฟิงเดินออกไปอีกหลายสิบเมตร แต่ก็ยังไม่มีใครกล้าเข้ามาหาเรื่องเขา กระทั่งพลังสมาธิและการรับรู้ยังไม่กล้ากวาดเข้ามาบนกายฉินเฟิง ทั้งหมดได้แต่ใช้สายตา มองดูร่างของฉินเฟิงจากระยะไกล สุดท้ายฉินเฟิงหยุดฝีเท้ากวาดมองคนเหล่านั้น หัวใจของเหล่าผู้ใช้พลังพลันสั่นสะท้านในเวลาเดียวกัน ฉินเฟิงผุดยิ้มเย็นชาเรียกยานรบออกมาโดยตรง เขาคร้านที่จะเดินแล้วตัดสินใจนั่งเครื่องบินกลับแบบนี้สะดวกกว่า ทั้งสองเดินเข้าไปในรถฉินเฟิงเก็บหัวล่าม โซ่ทั้งหลายไว้ในอุปกรณ์รูนมิติและขับจากไป ไม่มีใครคิดหยุดฉินเฟิง แถมเวลานี้เกือบทั้งหมดกลับถอนหายใจโล่งอก ปาดเช็ดเหงื่อเย็นบนหนังศีรษะพวกเขา อึก กวนจินห้าวกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก เวลานี้เขาได้จัดการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของตนแล้ว และกลับมาซ่อนตัวท่ามกลางฝูงชน เพื่อจับตาดูเหตุการณ์ เมื่อเห็นฉากตรงหน้าบอกได้เลยว่าต้องขอบคุณความเมตตาของฉินเฟิงจริงๆที่ไม่ฆ่าเขา แน่นอนเมื่อคนอื่นๆในที่นี้กลับไปยังเกาะแห่งความมืด เรื่องราวของฉินเฟิงก็ได้ถูกแพร่กระจายออกไปเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากฉินเฟิงได้เปิดเผยใบหน้าของเขา นอกจากนี้ยังมีหลายคนมาจากพันธมิตรมนุษย์ และพวกเขาย่อมทราบถึงตัวตนของฉินเฟิงว่าเป็นใคร ในพริบตาข่าวที่ว่าผู้ใช้พลังที่มีความแข็งแกร่งเพียงเลเวล B2 แต่กลับสามารถสังหารตัวตนทรงอำนาจเลเวล A หลายคนได้อย่างง่ายดาย ก็กลายเป็นที่รู้จักกันไปทั่ว แต่เรื่องพวกนี้ฉินเฟิงไม่สนใจ เขากลับมายังเมืองหลวงแห่งความมืด เข้าพักในโรงแรมเดิม เจ้าของโรงแรมอ้าปากค้างกรามแทบรั่วกระแทกกับพื้น เขาหวั่นใจสุดแสน เพราะท้ายที่สุดแล้วฉินเฟิงถูกไล่โดยกลุ่มเลเวล A แต่นึกไม่ถึงเลยว่าเขาสามารถกลับมาได้ พอเจ้าของโรงแรมทราบเรื่องหนึ่งทางรู้สึกเทิดทูนฉินเฟิง แต่อีกหนึ่งทางหวาดกลัวว่าฉินเฟิงจะไม่พอใจ แล้วจัดการสังหารหมู่ทั้งโรงแรม ภายในห้องพักฉินเฟิงตรวจสอบกำลังภายในของเขา จากในบรรดาเลเวล A ทั้ง 31 คนที่ถูกสังหารมี 23 คนเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ ความแข็งแกร่งแตกต่างกันไป แต่โดยรวมแล้วฉินเฟิงได้รับกำลังภายในมาทั้งสิ้น 92 มหาสมุทร ซึ่งเมื่อแปลงเป็นทะเลสาบแล้วจะเป็นจำนวนมากถึง 900 ทะเลสาบ กำลังภายในตันเถียนของฉินเฟิง รู้สึกจุกแน่นอีกครั้ง พลังพิเศษดูดกลืนดูดกลืนดูดกลืน ฉินเฟิงกลั่นกำลังภายในของเขา ขณะเดียวกันไปหลีไม่ได้อยู่เฉย ทรัพย์สินของผู้ใช้พลังที่ถูกสังหาร ในส่วนของเหรียญพลังงานถูกจับแยกออกมาเป็นพิเศษ ส่วนวัสดุอื่นๆที่เหลือทั้งหมดถูกโยนลงในสุสานเทพสงคราม ให้ซูซิงฝูเป็นคนจัดการ ในบรรดา 31 เลเวล A ต่อให้คนคนเดียวมีเหรียญพลังงานแค่ 5,000 ล้าน แต่เมื่อทั้ง 30 คนรวมกัน มันจะเป็นจำนวนมากกว่า 150,000 ล้านเหรียญพลังงาน ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่ว่ามีหลายคนในนี้มั่งคั่งร่ำรวย ด้วยเหตุนี้ฉินเฟิงผู้ซึ่งเพิ่งกระเป๋าแห้ง บัดนี้จึงกลับมาร่ำรวยเงินทองอีกครั้ง ฉินเฟิงเสร็จธุระของตัวเอง แต่ไปหลี่ยังจัดการภารกิจฝั่งเธอไม่เสร็จเลย ฉินเฟิงสำรวจมองสมบัติต่างๆที่ไปหลี่กำลังจัดสรร เขาพบว่าในนั้นมีกระทั่งอาวุธเทวะรวมอยู่ด้วย และมันคือหนึ่งในอาวุธที่ถูกประมูลในช่วงเช้าที่ผ่านมา เจ้าคนพวกนี้โลภไม่รู้จักพอจริงๆ ตัวเองก็ได้อาวุธเทวะไปครอบครองแล้ว แต่ยังคิดมาตามล่าฉินเฟิง ถ้าพวกเขาไม่โลภ ป่านนี้คงยังมีชีวิตสุขสบาย จากนั้นฉินเฟิงมองไปยังกองเงินกว่า 200,000 ล้านเหรียญพลังงานก็หัวเราะออกมาไม่ได้ พอนึกว่าไม่มีเงินก็มาโยนถึงหน้าประตูได้มาแล้ว ก็ใช้มันเถอะพรุ่งนี้พวกเราไปงานประมูลกันต่อ งานประมูลในวันนี้เป็นเพียงรอบแรกเท่านั้น งานประมูลจะมีติดต่อกันทั้งสิ้น 5 วัน จนกว่าเกาะนรกจะเปิดออก ในคืนนั้นฉินเฟิงกับไปหลีนอนหลับอย่างสงบตลอดทั้งคืน มีหลายคนทราบว่าฉินเฟิงพักอยู่ในโรงแรมนี้ แต่ไม่มีใครกล้าก่อความวุ่นวาย ในคืนเดียวกันกวนจินห้าวได้รับคำร้องสังหารถึง10ภารกิจ และทั้งหมดล้วนจ้างวานให้ลอบฆ่าฉินเฟิง ทว่าถูกเขาปฏิเสธไปทั้งหมด รุมกันจ้างอย่างกับว่าเขาเบื่อหน่ายชีวิตแล้วอย่างนั้นแหละ ให้ลอบสังหารปีศาจตนนั้นเนี่ยนะ ไม่รู้หรือ คนคนนั้นสามารถเรียนรู้และใช้งานทักษะหมื่นภูตได้ในลมหายใจเดียว ไหนจะหญิงสาวที่สามารถใช้ ability มิติได้อีก นักฆ่าคนไหนทะลึ่งไปรับภารกิจสังหารสองคนนี้ จุดจบคงไม่พ้นนอนเป็นกองเลือด วันถัดมาฉินเฟิงเดินทางไปยังตึกประมูลของคลับมังกรดำอีกครั้ง แค่ลงจากรถก็มีสายตานับไม่ถ้วนมองมาตรึงลงบนร่างของฉินเฟิง ท่ามกลางสายตาเหล่านั้น คล้ายต้องการตรวจสอบข้อเท็จจริง และมีทั้งริษยากับเกลียดชัง ฉินเฟิงกวาดสายตามองค์กลับไปแล้ว พบว่าในหมู่คนที่เกลียดชังเขา แท้จริงแล้วกลับเป็นเลเวล B คนหนึ่ง และเหมือนว่าจะมีเลเวล A อยู่ข้างกายคนคนนั้น เมื่ออีกฝ่ายเห็นสายตาของฉินเฟิงมองมา เจ้าตัวพลันสั่นงันงก และรีบลากเลเวล B ออกไปทันที ไปหลีขมวดคิ้วอ้าปากว่า นั่นน่าจะเป็นคนจากพันธมิตรมนุษย์ถูกไหม ฉินเฟิงพยักหน้าและกล่าว น่าจะเป็นคนของ1 ใน 5ที่ฉันฆ่าไปเมื่อวาน อาวุโสตระกูลถูกสังหาร เป็นธรรมดาที่พวกเขาจะเกลียดฉัน แน่นอนฉินเฟิงรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องปกติที่จะฆ่าอีกฝ่าย ก็ในเมื่อเลือกที่จะทำร้ายกัน เช่นนั้น ใครที่แพ้ก็ถึงคราวเคราะห์ไป ไม่มีที่ว่างให้เมตตา สำหรับบางคนจำเป็นต้องชดใช้ในสิ่งที่ตนเองทำลงไปเสมอ เฉือนเนื้อจ่ายราคาของมัน ในเวลานั้นเองท่ามกลางฝูงชนฉินเฟิงเหลือบไปเห็นหลิวฮังอย่างกระทันหัน รอยยิ้มเย็นประทับลงบนใบหน้าเขาทันที เดินตรงเข้าไปหาอีกฝ่าย แรงกดดันของฉินเฟิงน่าหวาดกลัวมาก ณ จุดนี้บนหน้าผากของหลิวฮังหลังไปด้วยเหงื่อเย็น คิดไม่ทันว่าจะซ่อนหรือหนีดีสมองเขาตอนนี้กลายเป็นว่างเปล่าไปแล้ว เฮ้นี่ไม่ใช่คนที่เปิดเผยตัวตนของผมเมื่อวานหรอกหรอ คุณตะโกนดังมากเลยนะ รู้ไหม แต่ผมงงจริงๆว่าสุดท้ายแล้วทำไมคุณถึงไม่ยอมเข้ามาฆ่าผม คงคิดหลอกใช้คนอื่นสิท่าใช่ไหม ฉินเฟิงประชดประชัน